พบกับรายการ Sit and Observe ใน ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับกับผมมาร์ทเอกภพครับกับบันทึก สังเกตการประจำวันครับ วันนี้ผมได้ค้นคว้าเรื่องหนึ่งนะครับเตรียมที่จะไปบรรยาย งานเปิดตัวเครือข่าย คนทำงานชีวาภิบาลกันนะครับก็ เลยถือโอกาสซักซ้อมนะครับต้องมีเวลา เล่าพัฒนาการการดูแลแบบประคับประคองในประเทศไทยมีเวลาอยู่ประมาณ10นาทีนะครับก็ จะถือโอกาสนี้เอาสิ่งที่ค้นคว้าครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ก็ถ้าจะให้เล่าการพัฒนาการการดูแลแบบประคับประคอง มีงานชิ้นหนึ่งนะครับที่เขียนไว้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับในปี 2022 นะครับก็คือบทความที่ชื่อว่าพัฒนาการการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองของประเทศไทย โดย ฐากูร กาญจโนภาสนะครับเป็นนายแพทย์กลุ่มงานอายุรกรรมโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในงานนี้ฮะก็ได้ค้นคว้าเป็นอย่างดีนะครับสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับแวดวง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับมาจนถึงปี 2565 นะครับ ก็จุดเริ่มต้นครับก็ถ้าจะเล่าคงจะเริ่มต้นจาก ประเด็นการ ละสังขารนะมรณภาพของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จุดชนวน ให้เห็นว่า ความคิดเกี่ยวกับการตายระหว่างระบบบริการสุขภาพและสังคมนะฮะเจตนารมณ์ของเจ้าของชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ท่านอาจารย์พุทธทาสก็ได้กล่าวไว้ชัดเจนนะครับถึง เจตจำนงของท่านที่จะละสังขารที่วัดแต่ว่าคณะแพทย์นะครับลูกศิษย์และแพทย์ประจำ ก็ ถือนะครับ ความ จรรยาบรรณของแพทย์ที่จะต้อง ให้การรักษาอย่างถึงที่สุดนะครับก็มีการยื้อชีวิต อาจารย์พุทธทาสกันเป็นที่ถกเถียงครับว่าสิทธิ์ของผู้ป่วยอยู่ที่ไหนนะครับ พร้อมๆไปกับประเด็นการ หาทางเลือกนะครับที่จะเสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านเพราะว่าดูตอนนั้นดูเหมือนกับว่า ถ้า ไม่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตที่บ้านโดยไม่ได้รับการดูแลใดๆนะครับทางตรงกลางอยู่ที่ไหนที่จะให้ผู้ป่วยนะฮะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตที่บ้านโดยที่ยังได้รับการสนับสนุนการ ดูแลในช่วงท้ายจากระบบบริการสุขภาพนะครับ ก็มีงานชิ้นนี้นะครับที่ รวมทั้งการเกิดขึ้นของชุดโครงการวิจัยทบทวนกระบวนทัศน์เรื่องความตายและมิติแห่งสุขภาวะด้วยนะครับจากสวรส.ก็เริ่มเห็นนะฮะว่า กระบวนทัศน์เกี่ยวกับความตายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ระบบบริการก็จะมีลักษณะของการปฏิเสธและไม่ยอมรับการตายนะครับซึ่งอาจจะ ต้องเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามแหละนะครับแล้วก็นำมาสู่การเห็นความจำเป็นครับว่ายังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่ยังต้องการการดูแลแต่ระบบสุขภาพดูเหมือนจะยังไม่รองรับนะครับ อันนี้เป็นยุคสมัยของยุคแรกนะครับเป็นรุ่งอรุณนะครับที่ จะแสดงให้เห็นว่ามันมีความต้องการอยู่นะครับแล้วเราคงจะต้องเริ่มที่จะคิดถึงและก็จัดบริการนะครับนำมาสู่ยุคต่อมานะครับก็เป็นยุคของสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขานะครับก็คือว่าการดูแลแบบประคับประคองอาจจะจำเป็นและนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนเรื่องนี้กัน ซึ่ง ส่วนที่เคลื่อนกันเนี่ยในส่วนของภาคการศึกษานะครับก็มีกลุ่ม โรงเรียนอาจารย์โรงเรียนแพทย์นะครับผู้ปฏิบัติงานที่เริ่มรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ ศึกษากันว่าแนวทางการดูแลควรจะเป็นอย่างไรนะครับก็ออกมาเป็น แนวทางเนาะในการ สอนนักศึกษาแพทย์นักศึกษาพยาบาล ผนวกเอางาน palliative เข้ากับหลักสูตรต่างๆซึ่งก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ในเครือข่ายก็ เริ่มสอนกันไปในวิชาที่ตัวเองสนใจนะครับนี้ภาคของการศึกษา ภาคของประชาชนนะครับก็จะเริ่มมีกลุ่ม เผชิญความตายอย่างสงบเครือข่ายพุทธิกานะครับที่ทำชุดโครงการต่อยอดมาจากงานศึกษาของ โครงการทบทวนกระบวนทัศน์เรื่องความตายนะครับก็ ทำงานอบรมเผชิญความตายกันนะครับสอนทั้งบุคลากรสุขภาพและภาคประชาชน ต่อมาก็มีโครงการอาสาข้างเตียง มีจดหมายกล่าวอาทิตย์อัสดงนะครับที่รวบรวมความรู้เรื่องนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการ จัดชุดโครงการนะครับเสริมให้ชุมชน มีคนดูแลมากขึ้นผ่านโครงการสังฆะกับการดูแลผู้ป่วยนะครับก็นิมนต์พระมาร่วมกับทีมเยี่ยมบ้าน ในปีพุทธศักราช 2550 ก็เกิดพรบสุขภาพแห่งชาตินะครับเราก็จะได้มาตรา 12 นะครับบุคคลมีสิทธิ์ที่จะแสดงที่จะทำหนังสือเจตนาปฏิเสธการรักษาในวาระสุดท้ายของชีวิตนะก็เป็นสามเหลี่ยมที่เคลื่อนไปด้วยกันนะครับระหว่าง บริการในโรงพยาบาลภาคประชาชนแล้วก็ นโยบายนะครับในช่วงนี้มีพื้นที่ที่นำร่องนะครับแล้วก็ทางสปสช.ก็ ทำโครงการนำร่องพื้นที่ที่จะจัดบริการระหว่างโรงพยาบาลกับชุมชนกันเป็นช่วงที่ภาคประชาชนก็เริ่มตื่นตัวขึ้นมานะครับ ก้าวเข้าสู่ยุคที่3นะครับก็คือยุคของการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะฮะ ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เริ่มมีการทำแผนยุทธศาสตร์นะฮะระดับชาติว่าด้วยการสร้างเสริมสุขภาวะระยะท้ายของชีวิตนะครับก็เชิญ กลุ่ม ผู้ปฏิบัติงานนะครับอาจารย์แพทย์เอามา ร่วมกันสร้างงานอบรมนะครับเชิญ ภาคประชาชนมาทำงานเรื่องการสื่อสารสร้างความตระหนักนะครับแผนนี้ก็จุดโดยทางสช.นะครับคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติแล้วก็สนับสนุนทุนการดำเนินงาน3ปีซ้อนนะครับโดยสสส.นะครับทำให้เราได้ ชุด แล้วก็สถาบันฝึกอบรมที่เข้มแข็งมากๆในหลายๆหัวเมืองนะครับ นำโดยศูนย์การุณรักษ์นะครับแล้วก็ในชุดนี้พออบรมมามีหลายหลักสูตรนะครับหลักสูตรระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ทางแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวก็ทำหลักสูตรเฉพาะทางนะครับการดูแลแบบประคับประคองนะฮะอันนี้ก็เป็นการขยับที่มีผลเยอะเพราะว่าทำให้นโยบายศูนย์ดูแลแบบประคับประคองเนี่ยมีคนเติมเข้าไปนะครับ ในภาคประชาชนครับก็มีชุดโครงการนะครับใน ที่จะมาทำเรื่องการสร้างความตระหนักนะครับก็ ทำงานผ่านโซเชียลมีเดียบ้างครับผลิตชุดความรู้หนังสือเครื่องมือการทำงานกับชุมชนนะครับในช่วงนี้ก็มีการกำเนิดขึ้นของโครงการชุมชนกรุณาเพื่อการอยู่และตายดีนะครับที่จะ ศึกษาการดูแลแบบประคับประคองที่ฐานชุมชนนะครับผลิตกระบวนการชุมชนเข้ามา แล้วก็ลองทำพื้นที่นำร่องนะครับว่า ถ้าจะ ทำให้งานดูแลผู้ป่วยระยะท้ายในชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองได้มันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับก็มีกรณีศึกษาอยู่หลายๆกรณีมีพื้นที่ปฏิบัติการเข้มข้นเนี่ยประมาณสัก10กว่า20กว่าพื้นที่นะครับแล้วก็พื้นที่ที่ขยายผลเอาไปลองเอาไปใช้เองเนี่ยอยู่ประมาณสัก30พื้นที่นะครับ ช่วงนี้ก็มีองค์กรภาคประชาชนนะครับที่เกิดขึ้นมาอีกหลายๆองค์กรนะครับที่มาช่วยกันเรื่องนี้ชีวามิตรนะครับ มีเยือนเย็นนะและอีกหลายองค์กรเลยนะองค์กรทางศาสนาก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นองค์กรครีเอทีฟเข้ามาช่วยกันนะครับ ในระดับนโยบายนะครับหน่วยงาน ก็เริ่มมีนโยบายเรื่องนี้ขึ้นมานะครับมี Service Plan นะฮะ มีมาตรฐานต่างๆที่ออกมานะครับมีการจัดฝึกอบรมโดยหน่วยงานภาครัฐด้วยนะครับ นี่คือ ยุคที่3นะยุคเติบโตอย่างก้าวกระโดด3ยุคที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็พาเอา ความพร้อมนะครับค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ใน guideline ของ WHO เนี่ยครับเขาก็จะจำแนก ระดับขั้นพัฒนาการออกเป็น4ระดับนะครับเราก็สามารถที่จะพาเอาการดูแลแบบประคับประคองในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่ปีประมาณปี 47 ซึ่งยังไม่มีระบบนี้ขึ้นมานะครับก็ก้าวเข้าสู่ขั้นที่2ขั้นที่3นะครับขั้นเตรียมการบุกเบิกมาจนถึงปัจจุบันก็อยู่ในขั้น 4A ก็คือว่าการดูแลแบบประคับประคองเนี่ยครับ เริ่มเข้าสู่การรักษากระแสหลักนะครับเป็นติ่งหนึ่งนะฮะเป็นติ่งหนึ่งที่อยู่ในการรักษาทั่วไปอยู่ในหลักประกัน หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือว่า UC นะฮะ นี่คือยุค 3 ยุคที่ผ่านมานะครับแล้วเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคที่ 4 ได้ไหมนะครับก็คือทำให้การดูแลผู้ป่วยระยะท้ายแบบประคับประคองการดูแลคุณภาพชีวิตเนี่ยผสานเข้ากับระบบบริการสุขภาพกระแสหลักที่เราใช้บริการอยู่ แล้วก็ผสานเข้าสู่ระบบชุมชนท้องถิ่นที่เราที่มาดูแลเราด้วยนะครับ นิมิตหมายก็คือว่าในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคการเมืองสองพรรคใหญ่ ก็นำเสนอนโยบายเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็ได้พยานพาหนะนะฮะในเชิงนโยบายที่เรียกว่าสถานชีวาภิบาลนะครับที่เราจะบรรจุการขับเคลื่อนนี้ไปด้วยกันนะครับ หลังจากเลือกตั้งที่ผ่านมาก็มีการออกชุดมาตรฐานนะครับเครื่องมือแนวทางปฏิบัติขึ้นมาหลายๆองค์กร จากหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็ตอบสนองโดย ผู้ปฏิบัติงานทั่วประเทศรวมทั้งชุมชนก็ร่วมเคลื่อนด้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็กระทรวงมหาดไทยก็ขานรับเรื่องนี้นะครับก็ เห็นความสำคัญของเรื่องนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ การ เตรียมรับมือกับสังคมสูงวัยด้วยนะครับ คำถามก็คือว่า นี่คือความท้าทายนะครับแล้วเราจะ ไปสู่ยุคนี้นะครับยุคที่การดูแลแบบประคับประคองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้คนคุ้นเคยเป็นสิ่งที่บุคลากรสุขภาพเข้าใจ อยากจะปฏิบัติอยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันอยากจะผสานเข้าสู่ การดูแลรักษาใน กิจกรรมประจำวันนะครับ มีโจทย์ของการประสานความร่วมมือครับเพราะว่าเรื่องนี้ พ้นนะครับไม่สามารถดูแลได้โดยกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าโรงพยาบาลได้อย่างเดียวแล้วเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ และเราจะถมช่องว่างการทำงาน ของหน่วยงานที่ยัง ยากที่จะร่วมมือกันอยู่นะครับมีอุปสรรคในการร่วมมือกันอยู่ได้ไหมนะครับแล้วเราจะลดละความเหลื่อมล้ำ ในการเข้าถึงการดูแลได้อย่างไรนะครับตอนนี้เราก็มีผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งแล้วที่อาจจะเข้าถึงการดูแลเรื่องนี้ได้ง่ายหน่อยและยังมีผู้ป่วยจำนวนมากนะครับผมคิดว่ามันมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ยังเข้าถึงได้ยากอยู่รวมทั้งกลุ่มเปราะบางต่างๆที่ก็ต้องการการดูแลในช่วงท้ายของชีวิตแต่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนทำงานด้านการอยู่และตายดีนะครับเรามีโอกาสที่เป็นโอกาสทองนะฮะ ความตื่นรู้ของสังคมพร้อมแล้วหน้าต่างนโยบายก็พร้อมแล้วนะครับ ก้าวต่อไปก็คือเราจะ ร่วมมือกันทำงานอย่างไรต่อไปดีนะครับจะระดมเอาสติปัญญานะครับที่เราต่างก็มีอยู่เนี่ยเข้ามารวมกันแล้วก็ก้าวไปอย่าง มั่นคงนะครับอย่างรู้อย่างมีปัญญานะครับแล้วก็อย่างเชื่อมโยง ถึงกันและกันนะครับการที่เราทำเรื่องนี้ก็เป็นการทั้งดูแลคนที่ต้องการอยู่ขณะนี้ แล้วก็เป็นการเตรียมสังคมที่ปลอดภัย สำหรับที่จะดูแลกันและกัน ดูแลเราเองด้วยในอนาคตนะครับ ก็ขอสรุปย่อนะฮะพัฒนาการการดูแลแบบประคับประคองของประเทศไทยนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับขอบคุณเจ้าของบทความ ที่ร่วมกันเขียนบทความนี้นะครับ สิ่งนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นลำพัง แต่ว่าสร้างจากภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ของผู้ที่ทำงานก่อนหน้านี้หลายๆคนยังคงมีชีวิตอยู่นะครับแต่หลายคนก็ จากโลกนี้ไปแล้วอย่างสงบนะครับเราก็จะ ฝาก เรื่องนี้ ในมือของเราทุกคนนะฮะ แล้วก็ตัวผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ยังคงจะต้องทำงานต่อไป นี่ก็เป็นสรุปนะครับของพัฒนาการการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองในประเทศไทย ที่ซ้อมพูดนะครับซ้อมบรรยายในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ เข้าใจตรงไหนหรือตกหล่นเรื่องไหนหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Sit and Observe ใน episode นี้ครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ